วันเวลามันผ่านไปเร็วที่น่าเสียใจน่าเสียดายก็คือมันไม่ได้ผ่านไปเปล่าผ่านแล้วผ่านเลยแ้าเอาความแก่ให้เราเอาความพลัดพรากให้เราพาความตายใกล้เราเข้ามาไม่รู้จบไม่รู้สิ้นเราก็ยังเผลอเราก็ยังมัวประมาทเหมือนกับว่าเราจะไม่ตายหรือบางคนก็เชื่อว่าตายแต่คิดว่าตายแล้วคงจบหรือ,อยังไง จึงมัวเพลิดเพลินมัวกินมัวเล่นมัวสนุกสนานแก่งแย่งแข่งขันเอารัดเอาเปรียบกดขี่ข่มเหงจิงดีจิงเด,ด่นถ้ามันยังมีความรู้สึกอย่างนี้ก็น่าเสียดายชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้มาพบพระพุทธศาสนาประโยชน์ที่ควรจะได้มันกับเสียไปวันเวลามันผ่านไปเร็วที่น่าเสียใจน่าเสียดายก็คือ มันไม่ได้ผ่านไปเปล่าผ่านแล้วผ่านเลยถ้าเอาความแก่ให้เราเอาความพลัดพรากให้เราพาความตายใกล้เราเข้ามาไม่รู้จบไม่รู้สิ้นเราก็ยังเผลอเราก็ยังมัวประมาิเหมือนกับว่าเราจะไม่ตายหรือบางคนก็เชื่อว่าตายแต่คิดว่าตายแล้วคงจบหรือ,อยังไงจึงมวัวเพลิดเพลินมัวกินมวัวเล่น มัวสนุกสนานแก่งแย่งแข่งขันเอารัดเอาเปรียบกดขี่ข่มเหงจิงดีจริงเด่นถ้ามันยังมีความรู้สึกอย่างนี้ก็น่าเสียดายชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้มาพบพระพุทธศาสนาประโยชน์ที่ควรจะได้มันกับเสียไปวันเวลามันผ่านไปเร็วที่น่าเสียใจน่าเสียดายก็คือมันไม่ได้ผ่านไปเปล่าผ่านแล้วผ่านเลย ถ้าเอาความแก่ให้เราเอาความพลัดพรากให้เราพาความตายใกล้เราเข้ามาไม่รู้จบไม่รู้สิ้นเราก็ยังเผลอเราก็ยังมัวบะมาทเหมือนกับว่าเราจะไม่ตายหรือบางคนก็เชื่อว่าตายแต่คิดว่าตายแล้วขงจบหรือ,อยังไงจึงมัวเพลิดเพลินมัวกินมัวเล่นมัวสนุกสนานแ,แ,แข่งแย่งแข่งขันเอารัดเอาเปรียบกดขี่ข่มเหงจิงดีจิงเด่น ถ้ามันยังมีความรู้สึกอย่างนี้ก็น่าเสียดายชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้มาพบพระพุทธศาสนาประโยชน์ที่ควรจะได้มันกับเสียไป